ที่คุณกบได้ได้เรียนไปนะครับซึ่งเมื่อวานเราได้พูดถึงเกี่ยวกับด้านการศึกษาท่านมีนโยบายในการดูแลการศึกษาคือ
คุณตู่ออกมาด้านหน้านะครับ ออกมา กล่าวทักทายผู้มาร่วมงาน
อาจจะไม่มีโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านก็จะดูแลการศึกษาทุกสังกัดนะครับนี่คือนโยบายที่สำคัญของท่านแล้วก็ลงสู่นักเรียนหรือเยาวชนในทุกสังกัดจริงๆนะครับก็เป็นสิ่งที่มองเห็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะกล่าวถึงนิดหนึ่งก็คือนอกจากด้านการศึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมท่านก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับท่านก็จะดูแลแล้วก็ทำให้เกิดพื้นที่สีเขียวเกิดขึ้นภายในจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็ท่านเคยดำรงเป็นประธานอสมจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็เห็นถึงความ คิดเชิงอนุรักษ์ของท่านประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการครับ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะอย่างที่ท่านผอสุบินได้นำเรียนนะคะว่าเราในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาได้เห็นนะคะมาโดยตลอดก็คือ
เดิน
ท่านเป็นผู้นำ
ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับทุกคนครับ
ที่มีแนวคิดและมีวิสัยทัศน์อย่างแท้จริงและสิ่งหนึ่งที่ท่านทำให้พวกเราผู้ใต้บังคับบัญชาเห็นแล้วก็นำไปเป็นแบบอย่างในการทำงานก็คือท่านเป็นผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงและก็เป็นผู้นำในการลงมือปฏิบัติลงมือทำงานในทุกๆเรื่องนะคะท่านวางแนวนโยบายแล้วท่านก็ลงมาปฏิบัติพร้อมกับพวกเราด้วยค่ะซึ่ง สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการค่ะต้องบอกว่าท่านเริ่มต้นลงพื้นที่ตั้งแต่พื้นที่บริเวณเรือนจำเก่าจังหวัดสมุทรปราการนะคะเป็นที่ดินราชพัสดุในความดูแลของเทศบาลนครสมุทรปราการ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะไป ย้อนดูภาพการทำงานเก่าๆของท่านนะคะก็ต้องบอกว่ามีรุ่นน้องนะคะที่รักใคร่ท่านนะคะก็ได้
กล่าวทักทายทุกคนนะครับเดิน มาเรื่อยๆเนาะ
ค้นคว้าข้อมูลมาร่วมรำลึกถึงท่านนะคะเราก็ได้มีโอกาสเห็นการทำงานของท่านย้อนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งท่านลงพื้นที่เองด้วยตนเองสำรวจวางแนวนะคะจากพื้นที่โล่งที่ไม่มีอะไรเลยมีเพียงป้อมปราการเก่าอยู่แบบสี่มุมนะคะความเป็นนักอนุรักษ์ของท่านที่จะ รักษาประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรปราการไว้ท่านก็ได้ออกแบบวางแนวคิดว่าให้เก็บรักษาป้อมปราการนี้ไว้จากนั้นพื้นที่ตรงนี้พัฒนาให้เป็นอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ซึ่งทุกวันนี้ก็กล่าวได้เลยนะคะว่าใครนึกถึงสมุทรปราการก็ต้องนึกถึงอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการและล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ทางจังหวัดสมุทรปราการก็ได้มีการประกาศจัดให้มีประกวดการแต่งคำขวัญใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งในข้อกำหนดถ้าท่านไปอ่านดูนะคะจะมีการระบุด้วยค่ะว่าให้ระบุสถานที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการลงในคำขวัญด้วย และสถานที่หนึ่งในนั้นก็คืออุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ ก็ต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งแนวคิดวิสัยทัศน์ ของท่านชนม์สวัสดิ์อัศวเหมที่ปรากฏเป็นรูปธรรมผ่านความวิริยะอุตสาหะและความตั้งใจจริงเพื่อพี่น้องชาวสมุทรปราการนะคะ ท่านเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ จนปัจจุบันนี้คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสมุทรปราการมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่คืออุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ
ในการบริการและก็ดูแลพี่น้องประชาชนครับอีกสามปีข้างหน้านะครับเราจะมีสำนักงานเทศบาลนครสมุทรปราการแห่งใหม่เกิดขึ้นที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อาจจะเป็นอาคารห้าชั้นแต่มีความสูงเสมือนแปดชั้นครับในนั้นก็จะเป็นอาคารที่ทันสมัยที่
อ่ะตอนนี้ก็เดินมาด้านหน้านะครับทุกคนครับ
ลดการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ
มากล่าวทักทายผู้มาร่วมงานฟังสวดอภิธรรม
แล้วก็จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการที่มาทำธุรกรรมกับเทศบาลนครสมุทรปราการนะครับก็จะมี นวัตกรรมใหม่ซึ่งเป็นอริยสถาปัตย์นะครับพร้อมทั้งมีบันไดเลื่อนให้กับ คนที่มีอายุเยอะนะครับ
อันนี้ก็คือบรรยากาศค่ำคืนนี้ครับ
เวลาเราเข้าไปติดต่อราชการที่สำนักงานเทศบาลนครสมุทรปราการในอีกสามปีข้างหน้าเราจะเหมือนมาติดต่อราชการแล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยครับมองไปทางขวาก็จะมองเห็น หอชมเมืองครับถ้าหันหลังกลับไปก็จะเห็นโค้งน้ำ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เห็นนกกระทวน บินอยู่หลายตัวด้วยกันครับจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยงามครับและในอนาคตก็จะมีกระเช้าลอยฟ้านะครับผ่าน ระหว่างฝั่งปากน้ำนะครับแล้วก็ไปอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ นโยบายของผู้บริหารท้องถิ่นก็ดีแล้วก็ทางจังหวัดสมุทรปราการก็ดีนะครับจะทำให้จังหวัดสมุทรปราการของเรานั้นเป็นนอกจากเป็นเมืองอุตสาหกรรม แล้วก็เป็นเมืองที่ส่งเสริมด้านการศึกษาแล้วก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวครับแล้วในที่สุดก็จะเป็น จังหวัดที่มีการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่ดีพี่น้องประชาชนก็จะมีงานทำนะครับมีรายได้เข้ามาสู่ครอบครัวแล้วก็พอมีรายได้เข้ามาครอบครัวก็หมุนเวียนไปสู่การจัดการศึกษาให้บุตรหลานในชุมชนในเขตจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับเมื่อการศึกษาดีการพัฒนาก็ไปอย่าง
เนี่ยเขาจะไล่ไปเป็นแถวๆเนาะ
มั่นคงนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นความตั้งใจของประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการครับ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะท่านก็ได้วางรากฐานแล้วก็เครือข่ายไว้อย่างแน่นแฟ้นเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะซึ่งท่านก็ได้มีแนววิสัยทัศน์ในเรื่องของเอกภาพของท้องถิ่นนะคะใน ฐานะที่ท่านเคยดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและปัจจุบันนะคะก็คือท่านนายกนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการค่ะเราก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็จะเน้นในเรื่องของเอกภาพท้องถิ่นที่แต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะคะรวมเป็นหนึ่งแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางเดียวกันค่ะโดยอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วเนี่ยก็ได้เป็นผู้จัดทำในเรื่องของแผนพัฒนาท้องถิ่นด้วยนะคะซึ่งก็จะมีโครงการต่างๆที่ประสานแผนผ่านมานะคะภายใต้แนวคิดของเอกภาพท้องถิ่นที่เราจะพัฒนาสมุทรปราการไปในทิศทางเดียวกันค่ะจับมือร่วมเดินกันไปนะคะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งแนวนโยบายแล้วก็แนววิสัยทัศน์ที่ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมได้วางไว้ให้กับพวกเรานะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ยิ่งของจังหวัดสมุทรปราการเราค่ะ
ก็กล่าวทักทายผู้เฒ่าผู้แก่ คน ที่มาร่วมงาน
ก็อยากจะถือโอกาสที่นำเรียนทุกท่านครับการให้ข้อมูลของพวกเราทั้งสองคนก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจนะครับก็ไม่มีเจตนาประการใดในการหาเสียงให้กับใครเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าก็ขออภัยในช่วงเวลานี้ครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงช่วงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วประเทศนะครับ ตรงไหนที่ผิดพลาดหรือบกพร่องไปก็กราบขออภัยท่านผู้เกียรติทุกท่านมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับซึ่งเราทั้งสองคนนะครับแล้วก็รวมทั้งท่านสสก็เราไม่มีเจตนาประการใดครับก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ข้อมูลในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชานะครับจริงๆก็มีเรื่องที่อยากจะนำเสนอข้อมูลในมุมของพวกเราอยู่หลายเรื่องครับแต่ว่าก็ใกล้เวลาที่จะสวดพิธรรมบำเพ็ญกุศลครับก็คงจะดำเนิน ขึ้นในเวลาอีกประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีข้างหน้านะครับจึงถือโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านครับเอาอย่างนั่งพักผ่อนยังจุดรับรองที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ครับขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสำหรับในโอกาสนี้นะคะก่อนที่จะเข้าสู่ลำดับขั้นตอนการพิธีการนะคะก็ขออนุญาตเอ่ยนามขอบพระคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติที่ได้ให้ความกรุณาเดินทางมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลนะคะซึ่งอย่างที่ได้นำเรียนนะคะว่า ท่านผู้มีเกียรติเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะคะท่านผู้บริหารท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะคะก็ให้เกียรติเดินทางมาร่วมสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลตั้งแต่คืนแรกจนถึงในค่ำคืนนี้นะคะถ้าหากว่าเอ่ยนามกราบขอบพระคุณท่านใดค่ะตกบกพร่องไปต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ
เอานี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องมานาแฟมิลี่ครับ
ทางพิธีกรพย